ตอนที่ 718 กระจกสมบัติ ผนึกลำแสง และลำแสงวัฏจักรเทวา รอบด้านของห้องโถงปรากฏลำแสงสีแดงเขียวขึ้น หมุนวนม้วนเอาสตรีผู้เย็นชามาอยู่ตรงใจกลาง ชั่วพริบตาการโจมตีของคลื่นเสียงระฆังสีเงิน พลันมาอยู่เบื้องหน้าของสตรีผู้นั้น สีหน้าของสตรีผู้นั้นไม่เปลี่ยนแปลง กระบี่บินสองเล่มที่ชี้มายังเบื้องหน้า พลันเปล่งลำแสงสีดำและขาวสว่างวาบ จากนั้นกระบี่บินพลันหมุนวนกลางอากาศ คลื่นความร้อนและเย็นพลันระเบิดออกในชั่วพริบตา คาดไม่ถึงว่าจะกลายเป็นเกราะลำแสงแปลกประหลาดสีดำและขาวสองชั้น ด้านนอกสีขาว ด้านในสีดำ ความร้อนและความเย็นตอบสนองกัน การโจมตีของคลื่นสีเงินมาถึงเบื้องหน้าเกราะลำแสง ราวกับโคลนไหลลงทะเล ไม่เหมือนกับเกราะป้องกันเลยสักนิด ราวกับไร้ซึ่งประสิทธิภาพ แต่ต่อจากนั้นลำแสงหวงห้ามสีแดงเขียวทั้งสี่ทิศพลันกลืนสตรีผู้นั้นลงไปพร้อมกับเกราะป้องกัน เวลานี้หนานกงหวานเองก็ลงมือ วงแหวนวิหกเพลิงเบื้องหน้าของนางเปล่งแสงสว่างจ้า กลายเป็นเปลวเพลิงขนาดมหึมา อานุภาพมหาศาลทะลักเข้ามา และในเวลาเดียวกันนั้นมือของนางที่แต่เดิมปล่อยอยู่ข้างลำตัวเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรนั้นพลันเคลื่อนไหว ลำแสงสีแดงสดใสหนึ่งสว่างวาบ ชั่วพริบตาก็สลายหายไปจากมือของนาง หากไม่ได้มีจิตสัมผัสเหนือชั้น คงไม่มีทางพบการลอบโจมตีของหนานกงหวาน เสียงเฮ้ออย่างเย็นชาของสตรีผู้นั้น แทบจะดังขึ้นในเวลาเดียวกันกับที่ลำแสงนั้นพุ่งออกมา
หนามประหารภยันตราย คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะใช้สิ่งนี้ทำร้ายข้า วิธีการของศิษย์น้องหญิงดีจริงๆ ข้าคิดมาตลอดว่าศิษย์น้องหญิงใช้ของสิ่งนี้หมดไปแล้ว คิดไม่ถึงว่าจะยังเหลือไว้ต้นหนึ่ง
สตรีผู้เย็นชาเอ่ยอย่างตกตะลึงระคมโกรธเกรี้ยว ราวกับไม่ได้รู้สึกว่ากำลังเสียเปรียบอะไร ทว่าเมื่อได้ยินเสียงของสตรีผู้นี้ถึงแม้จะเจ็บปวดอยู่เล็กน้อย แต่ก็ยังมีจิตวิญญาณดั้งเดิมเต็มเปี่ยม หาลี่เองก็รู้ว่าอีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย กว่าครึ่งน่าจะเป็นเพราะหนานกงหวานป้องกันจะขัดขวางการเร่งปฏิกิริยาผ่านป้ายของอีกฝ่าย ถึงได้สำแดงวิธีการนี้ออกมา ดังนั้นระหว่างที่เร่งปฏิกิริยาของเขตอาคมในห้องโถง หาลี่พลันพลิกฝ่ามือ ยอดเขาหนักพลันปรากฏอยู่ในมือ จากนั้นพลันโยนออกไปกลางอากาศ อาคมหลายสายโจมตีไปยังยอดเขาหนักด้วยความรวดเร็ว และเวลานี้สตรีผู้เย็นชาที่ถูกลำแสงห่อหุ้มเอาไว้ก็ดูเหมือน จะถูกลำแสงห่วงห้ามกักขังเอาไว้ชั่วคราว คาดไม่ถึงว่าจะถูกวงแหวนวิหกเพลิง ที่กลายเป็นเปลวเพลิงวิบวับโจมตี ชั่วพริบตาก็ถูกอสรพิษเปลวเพลิงที่แขน7-8สายพันรัดและกัดเอาไว้ ในห้องโถงพลันกลายเป็นทะเลเพลิง เมื่อเห็นว่ายอดเขานั้นกำลังขยายใหญ่ขึ้นสูง 5-6 จั้ง ตอนที่หานลี่กำลังเร่งปฏิกิริยาของสมบัติชิ้นนี้ จุดที่ไกลออกไปกลับมีเสียงพรึบพรึบดังขึ้นเบาๆ เสาลำแสงความหนาเท่าปากชามห้าสี พลันกระเซ็นออกมาจากทะเลเพลิง ทุกที่ที่ผ่านไปไม่ว่าจะเป็นลำแสงหรือว่าเปลวเพลิงในห้องโถง ต่างถูกเสาลำแสงนี้กวาดไปจนเกลี้ยง รุนแรงอย่างไม่มีหยุดยั้ง เกร็ง เสียงไพเราะดังขึ้นกลางอากาศ เห็นเพียงเสาลำแสงที่แต่เดิมคล่องแคล่วว่องไวอย่างสุด พลันหยุดชะงักลง วงแหวนกลมๆสีแดงเปล่งประกายหมุนติ้วๆอยู่ตรงกลางเสาลำแสงไม่หยุด คาดไม่ถึงว่าจะถูกกักอยู่ตรงเสาลำแสง ไม่มีทางดิ้นรนให้หลุดออกมาได้ กระจกผนึกลำแสง รูม่านตาของหานลี่หดเล็กลง สีหน้าเคร่งขรึมขณะเอ่ยพึมพำ
ก่อนที่สตรีผู้นี้จะมาถึงหนานกงหว่างได้พูดถึงสมบัติอาคมของศิษย์พี่หญิงของนางรอบหนึ่ง ทำให้หานลี่ที่กำลังต้านทานศัตรูอยู่นั้นมั่นใจขึ้นมาสองส่วน และกระจกผนึกลำแสงชิ้นนั้นก็คือสมบัติอาคมชิ้นหนึ่งที่หนานกงหว่านเอ่ยถึงมากที่สุด และเป็นหนึ่งในสมบัติอาคมที่มีชื่อเสียงของศิษย์พี่หญิงของนาง มีอานุภาพอย่างสุดๆ จะว่าไปแล้ว ยุทธภัณฑ์กระจกผนึกมรกตที่หานลี่ได้รับมาในบททดสอบโลหิตนั้น ก็เป็นสิ่งที่หลอมเลียนแบบสมบัติโบราณขึ้นอย่างง่ายๆ จากอานุภาพของมันแล้วไม่ถึง1 ใน 100ส่วนของกระจกผนึกลำแสง แต่เช่นนั้น กระจกผนึกมรกตก็ยังมีชื่อเสียงเกรียงไกรในเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับต่ำ เทียบกับยุทธภัณฑ์ระดับสุดยอดได้อย่างเหลือเฟือ เช่นนั้นจึงเห็นได้ว่ากระจกผนึกลำแสงมีอานุภาพยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก ตอนนี้ลำแสงต้องห้ามสีเขียวแดงและเปลวเพลิงต่างถูกเสาลำแสงนั้นพุ่งเข้าใส่จนแตกกระจัดกระจาย และไม่มีทางต้านทานศัตรูได้อีก ดังนั้นเงาร่างของสตรีผู้เย็นชาจึงปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง นางที่อยู่ท่ามกลางลำแสงป้องกันสีดำขาวกำลังร่ายอาคมถือกระจกนั้นเอาไว้ในมือ สายตาของหานลี่เลื่อนไปมา แล้วตกลงบนสมบัติกระจกที่มีชื่อเสียงไม่น้อย แม้แต่ในเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิด กระจกบานนี้ไม่ใหญ่นักและคล้ายกับกระจกผนึกมรกต แต่ตัวกระจกพลันเปล่งแสงสีดำออกมาส่องสะท้อนไอสีดำให้ความรู้สึกที่อึมครึมน่าหวาดกลัว แต่ในนั้นกลับยิงเสาลำแสงสีเข้มห้าสีออกมาสายหนึ่ง ความรุนแรงแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทำให้ผู้คนรู้สึกแปลกประหลาดไปเล็กน้อย และแผ่นป้ายต้องห้ามที่ถืออยู่แต่เดิมก็หายไปจากฝ่ามือ มือเรียวที่เป็นรอยช้ำด้วยรอยโลหิต กลับร่ายอาคม ราวกับได้รับบาดเจ็บทั้งที่กั้นเกราะป้องกันลำแสงเอาไว้อยู่อย่างไรอย่างนั้น ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ดูแล้วน่าจะเป็นเคล็ดวิชาที่เกิดจากหนามประหารพยันตราย เวลานี้เมื่อเห็นว่าสมบัติประจำกายของหนานกงหวานถูกกระจกพวกนั้นกักเอาไว้ หานลี่จึงไม่มีทางมองดูอยู่ด้านข้างเฉยๆได้ เขาชี้ไปยังยอดเขาสีดำโดยไม่ส่งเสียงใดๆ หลังจากที่สมบัติชิ้นนั้นสั่นสะเทือนเล็กน้อยแล้ว ชั่วพริบตาก็สลายหายไปจากที่เดิม แต่ต่อมาก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของสตรีผู้เย็นชา และกดลงมาอย่างรุนแรง สตรีผู้งดงามที่อยู่ด้านล่างหัวเราะอย่างเย็นชาออกมา มือที่ถือกระจกผนึกลำแสงอยู่เลื่อนเปลี่ยนทิศทาง ในเวลาเดียวกันอีกมือหนึ่งก็ร่ายอาคมใส่กระจกบานนั้นเข้าไป ชั่วขณะนั้นเสาลำแสงในกระจกพลันสั่นคลอนเล็กน้อย จู่ๆก็แยกออกเป็นเสาลำแสงขนาดบางๆอีกสายหนึ่ง ในเวลาเดียวกันก็พุ่งออกไปกดด้านบนของยอดเขาสีดำเอาไว้อย่างรวดเร็ว คิดจะกักสมบัติชิ้นนี้เอาไว้เช่นเดียวกัน หานลี่ที่เตรียมป้องกันเอาไว้อยู่แล้ว เหตุใดจะปล่อยให้การกระทำเช่นนี้สำเร็จอย่างง่ายดาย สองมือของเขาพลันร่ายอาคมอย่างไม่ลังเล แรงกดของยอดเขาสีดำพลันหยุดชะงัก จากนั้นพลันหมุนติ้วติ้วแล้วเปล่งลำแสงสีดำผืนใหญ่ออกมาจากส่วนล่างของยอดเขาปะทะเข้ากับเสาลำแสงที่พุ่งขึ้นมาอย่างพอดิบพอดี แรกเริ่มลำแสงสีดำนั้นกลืนลำแสงบางๆนั้นเข้าไปข้างใน และยิ่งไปกว่านั้นลำแสงยังห่อหุ้มสตรีผู้เย็นชาที่อยู่ด้านล่างเอาไว้ข้างในอีกด้วย เกราะป้องกันสีดำขาวบนร่างของสตรีผู้เย็นชาสั่นคลอนในท่ามกลางลำแสงสีดำ รู้สึกว่าไอวิญญาณรอบกายสับสนและบ้าคลั่ง จนเกือบจะทำให้เสาลำแสงที่พ่นออกมาจากกระจกแตกกระจัดกระจายออก
เงาร่างของสตรีผู้นั้นหม่นแสงลง ท่ามกลางลำแสงสีดำ นางหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อย อ้าปากออกอย่างไม่ลังเลพ่นไอวิญญาณกลุ่มหนึ่งใส่กระจก เสาลำแสงที่พุ่งเข้าใส่ยอดเขาสีดำพลันหนาขึ้น3ส่วน และกลายเป็นลำแสง5สีผืนหนึ่งทันที รองรับลำแสงสีดำและภูเขาลูกน้อยเอาไว้ไม่ให้ลดต่ำลงมา ระหว่างที่ทั้งสองฝ่ายกำลังปะทะกันนั้น พลันมีเสียงระเบิดต่ำๆดังขึ้น คาดไม่ถึงว่าเวลานั้น ต่างฝ่ายต่างยืนกรันห้ำหั่นกัน
อย่างไม่ยอมลดละ
นานกงหวานเห็นเช่นนั้นพลันรู้สึกตื่นตัวขึ้น กระตุ้นวงแหวนวิหกเพลิงที่ถูกกักไว้ทันที ชั่วขณะนั้น สมบัติชิ้นนี้พลันส่งเสียงร้องออกมา และยืดขยายไปมาไม่แน่นอน ดูเหมือนว่าคิดจะดิ้นรนให้หลุดออกจากอาคมห่วงห้าม เวลานั้น ในที่สุดก็ตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทั้งสองคนร่วมมือกันต่อกรกับศิษย์พี่หญิงของหนานกงหวาน วิธีการของทั้งสามคนล้วนไม่ได้มีแค่นี้ ดังนั้นเมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนั้น ทั้งสามคนก็แทบจะเคลื่อนไหวพร้อมกัน มือหนึ่งของฮันลี่ดึงไปที่เอว ปล่อยย่ามเก็บอสูรวิญญาณใบหนึ่งออกมา เสียงร้องหึงหึงดังสนั่น ฝูงแมลงบินสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนทะลักออกมา กลายเป็นเมฆสีทองที่โหดเหี้ยมและน่าหวาดกลัว นานกงหวานส่งเสียงบริกรรมคาถา ราวกับขับร้องทำนองเซียนก็ไม่ปานออกมา ลำแสงขนาดใหญ่สีแดงสดขนาดหลายชือ ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะ ราวกับแสงทรงกลดที่หมุนโคจรไม่หยุด และค่อยๆ สว่างจ้าจนแสบตาขึ้นเรื่อยๆ
ลำแสงวัฏจักรเทวา ศิษย์น้องหญิงหนานกง คิดจะสู้จริง ๆ หรือ คาดไม่ถึงว่าเจ้าจะใช้เจ้าสิ่งนี้
สตรีผู้เย็นชาปล่อยกระจกที่อยู่ในมือให้ลอยขึ้นไปเหนือศีรษะ ถูมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน มีธงสามเหลี่ยมเล็กๆ สีมรกตปรากฏขึ้น แต่เมื่อเห็นว่าเหนือศีรษะของหนานกงหวาน มีลำแสงปรากฏขึ้น ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ถึงแม้ว่านางจะรู้สึกประหลาดใจกับเมฆแมลงสีทองที่หาลี่ปล่อยออกมา แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร เห็นได้ชัดว่าไม่รู้จักแมลงกลืนทองที่ใกล้จะโตเตรียมวัยพวกนี้
หากศิษย์พี่หญิงไม่คิดจะดิ้นรน เช่นนั้นก็เอาแผ่นป้ายกักจิตใจออกมา แล้วปล่อยพวกเราสองคนไป
นานกงหวานเอ่ยด้วยสีหน้าปกติ พลางเอ่ยอย่างเยือกเย็นสุขุม
ฮะ กล้าหาญไม่น้อย ถึงแม้ว่าลำแสงวัฏจักรเทวาจะร้ายกาจแต่คิดว่าจะต้านทานข้าได้หรือ
สตรีผู้เย็นชาส่งเสียง เฮ้อ อย่างเย็นชาออกมา ใบหน้าโหดเหี้ยม แวบผ่านไป ในเวลาเดียวกันก็อ้าปากออกอีกครั้ง พ่อนกระบี่เล็กๆ สีโลหิตออกมาเล่มหนึ่ง กระบี่เล่มนี้มีขนาดแค่ไม่กี่ชุ่น แต่กระบี่ทั้งเล่มเป็นสีโลหิตแวววาว เปล่งแสงโลหิตที่แสบตาออกมา และในกระบี่เล่มนั้นก็ยังแฝงไอสีดำวนเวียนไปมา ช่างแปลกประหลาดอย่างสุดๆ และเมื่อกระบี่เล็กๆ เล่มนี้ปรากฏขึ้น คาดไม่ถึงว่ายังไม่รอให้สตรีผู้นั้นกระตุ้น มันก็สั่นสะเทือนและเปล่งเสียงร้องออกมาโดยอัตโนมัติ ชั่วขณะนั้นกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งพลัน ตลบอบอวนไปทั่วห้องโถง
กระบี่มารโลหิต เจ้าได้ยุทธภัณฑ์มารชิ้นนี้มาจากไหน ศิษย์พี่หญิงใช้ของสิ่งนี้ ไม่กลัวไอมารแว้งกัดหรือ
นานกงหวานเห็นกระบี่เล็กสีโลหิต รอยยิ้มบนใบหน้าพลันสลายหายไป พลางจ้องมองไปยังสตรีผู้นั้น และเอ่ยด้วยความเย็นชา
แหวงกัด ศิษย์น้องหญิงวางใจ ถึงแม้ว่าข้าจะใช้สมบัติชิ้นนี้ แต่การโจมตีพวกเจ้าก็ไม่ได้ใช้เวลานานอะไร ไหนเลยจะมีโอกาสให้ไอมารแหวงกัด ข้าจะถามศิษย์น้องหญิงเป็นครั้งสุดท้าย ศิษย์น้องหญิงจะยอมออกเรือนกับเว่ยหลีเฉินเพื่อสำนักของเราหรือไม่ ถ้าไม่ยอม อีกเดี๋ยว หากกระบี่มารโลหิตคลั่งขึ้นมา ข้าก็ไม่มั่นใจว่าจะควบคุมอานุภาพของมันได้หรอกนะ หากทำร้ายศิษย์น้องหญิงขึ้นมา อย่ามาโทษว่าศิษย์พี่หญิงไม่เตือน
สตรีผู้นั้นเอ่ยอย่างเย็นชาอย่างไม่เกรงใจ ดูเหมือนว่าจะมั่นใจในกระบี่มารโลหิตเป็นอย่างมาก เจ้าไม่ต้องถามอะไรมากหรอก ถึงแม้หวานเอ๋อจะยอมพลีชีพเพื่อสำนักกลืนจันทร์ ข้าก็ไม่มีทางยอมอย่างแน่นอน เจ้าเลิกคิดเรื่องนี้เสียเถิด หาลี่เหลือบมองกระบี่มารโลหิตแวบหนึ่ง พลางเอ่ยอย่างราบเรียบ ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สนใจกระบี่เล่มนั้นอย่างไรอย่างนั้น
เจ้าเป็นใครกันแน่ ดูจากพลังยุทธและความสามารถของเจ้าไม่ได้ต่ำต้อย น่าจะไม่ใช่อาวุโสที่ไร้ชื่อเสียงอะไร แต่ในความทรงจำของข้า ดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดอย่างเจ้า หรือว่าเพิ่งจะบรรลุระดับก่อกำเนิดเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา หวานเอ๋อ เรียกขานอย่างน่าสะอิดสะเอียนเช่นนี้ ดูแล้วที่ศิษย์น้องหญิงของข้าไม่ยอมออกเรือน กว่าครึ่งคงเป็นพระเจ้าสินะ
แววตาของสตรีผู้เย็นชา ฉายแววเย็นชาจ้องเขม็งไปยังหานลี่ พร้อมกับจิตสังหาร
จบตอนแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ